สวัสดีครับทุกคนผมเกียร์นะครับในช่อง Gear Pannawat วันนี้เนี่ยผมมี ห้า คำถามที่คุณควรจะถามตัวเองก่อนที่คุณจะเริ่มสักลาย ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบการสักลาย ถึงจะไม่ได้สักออกนอกร่มผ้าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอะไรหลายๆอย่างมันยังไม่พร้อม แต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องการสักลายมาก และก็สักมาหลายรอบพอสมควรอยากเอาประสบการณ์ของตัวเองมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกัน เพราะว่าผมคิดว่าน่าจะมีหลายๆคนที่อยากจะสักมีแผนที่จะสักแต่ยังไม่รู้ว่าจะสักจริงๆดีไหม วันนี้เนี่ยมี ห้าคำถามอย่างน้อยก็เพื่อย้ำคิดย้ำถามตัวเองว่าเราเนี่ยชื่นชอบรอยสักจริงๆใช่ไหมคำถามแรกเลยนะครับ คุณต้องถามตัวเองว่าที่สักเนี่ยสักเพราะคุณชอบจริงๆ หรือแค่คิดว่าคนอื่นน่าจะชอบที่คุณมีรอยสักคำถามนี้เนี่ยเป็นคำถามเบสิกที่ควรถามกับตัวเองอยู่แล้ว ว่าคุณเนี่ยชื่นชอบรอยสักจริงๆหรือเปล่า และปัจจัยที่คุณจะมองว่าคนอื่นเนี่ยมองว่าคุณจะเท่ไหมคุณจะเฟี้ยวไหมคุณจะคูลไหมจริงๆเนี่ยคนอื่นที่มองมาเนี่ยเขาก็มีคนหลากหลายประเภทที่มองมาแหละคนที่ชอบคุณก็มีคนที่ไม่ชอบคุณก็มีไอ้ส่วนนั้นอ่ะเป็นปัจจัยรองๆเอาข้ามไปก่อน เราต้องคิดว่าไอ้ที่เราสักเนี่ยเวลาคุณมองตัวเองอ่ะคุณเท่ไหมคุณเฟี้ยวไหมคุณคูลไหมถ้าคุณมองตัวเองที่มีรอยสักคุณรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแบบรู้สึกกับตัวเองยังไงถ้าคุณรู้สึกดีกับตัวเองแบบนั้นมันก็ดีแล้วครับผมแสดงว่าอย่างน้อยทางด้านจิตใจของคุณก็พร้อมว่าคุณชอบรอยสักจริงๆไม่ได้คิดเอออไปเองว่าถ้าเราสักเนี่ยเราจะเจ๋งเราจะคูลและคนอื่นจะมองว่าเราเท่อันนั้นมันแล้วแต่คนว่าคุณจะมองเป็นยังไงคำถามที่สองนะครับครอบครัวของคุณเนี่ยจะโอเคกับการที่คุณมีรอยสักไหมและถ้าครอบครัวของคุณไม่โอเคคุณมีวิธีรับมือยังไงคุณมีวิธียังไงที่จะพูดคุยหรือใช้เหตุผลได้ไหมทำยังไงให้ครอบครัวของคุณรู้สึกว่ามันโอเคขึ้นมาครอบครัวของคุณเนี่ยคุยได้ไหมในกรณีที่ครอบครัวของคุณไม่ชอบนะแต่ว่าถ้าในกรณีที่ครอบครัวของคุณเข้าใจครอบครัวของคุณเนี่ยไม่ได้ติดขัดปัญหาอะไรอยู่แล้วที่คุณจะมีรอยสักอันนี้ก็ข้ามไปได้เลยแต่ว่าถ้าครอบครัวของคุณไม่ชอบเรื่องนี้ค่อนข้างเป็นเรื่องใหญ่ภายในครอบครัวนะบางครอบครัวเนี่ยเขาไม่ชอบรอยสักมากๆยกตัวอย่างครอบครัวผมเลยเขาเนี่ยไม่ชอบรอยสักมากๆใช้คำว่าเกลียดรอยสักได้เลยคือหัวหน้าครอบครัวไม่ชอบรอยสักเลยแต่ทำยังไงได้ล่ะครับแต่ละคนเนี่ยเขามีความคิดไม่เหมือนกันเราก็ต้องให้เกียรติความความคิดที่แตกต่างคือผมอ่ะให้เกียรติอยู่แล้วผมให้เกียรติอยู่แล้วในสิ่งที่เขาจะไม่ชื่นชอบรอยสักผมครอบครัวของผมไม่ชอบที่ผมมีรอยสักบางคนไม่ชอบที่ผมมีรอยสักถึงแม้เขาจะเป็นครอบครัวและผมรู้สึกค่อนข้างไม่สบายใจที่ครอบครัวมองแบบนั้นแต่สุดท้ายเราก็คุยกันด้วยเหตุผลและ ใช้ชีวิตกันต่อไปก็คือเราทำหน้าที่ตัวเองกันต่อไปเรื่องนี้จริงๆมันเป็นเรื่องเล็กที่สามารถกลายเป็นเรื่องใหญ่ภายในครอบครัวได้เพราะว่าส่วนตัวผมนะผมอยู่ในครอบครัวที่เขาไม่ค่อยชื่นชอบเรื่องรอยสักและมันเป็นปัญหาครอบครัวที่ไม่ได้เป็นปัญหาเล็กๆเลยเป็นปัญหาที่ต้องแก้ไข ข้อนี้เนี่ยต้องคิดดีๆว่าครอบครัวของคุณเนี่ยใช้เหตุผลคุยกันได้ไหมเช็คครอบครัวตัวเองก่อนว่าครอบครัวตัวเองเนี่ยเป็นยังไงถ้าครอบครัวรู้สึกไม่ติดขัดอะไรกับรอยสักและคุณชื่นชอบจริงๆอันนี้ก็ลุยครับผมคำถามข้อที่สามที่คุณควรที่จะถามตัวเองนะครับช่างหรือร้านที่คุณไปสักเนี่ยไว้ใจได้แค่ไหนไว้ใจได้จริงๆใช่ไหมมีมาตรฐานใช่ไหมบางคนเนี่ยอาจจะไปสักกับช่างที่เป็นช่างแบบไม่ได้เปิดร้านใหญ่โตอะไรอันนี้ก็ต้องเช็คดีๆว่าช่างคนนั้นเนี่ยเขามีฝีมือระดับไหนความสะอาดเป็นยังไงดูแลลูกค้าดีไหมฝีมือการสักเนี่ยเป็นยังไงเรื่องพวกนี้สำคัญนะครับสำคัญทั้งเรื่องความสะอาดสำคัญทั้งเรื่องฝีมือการสักเลยเพราะว่าถ้าคุณได้รอยสักแย่ๆไปถ้าคุณได้รอยสักที่มาตรฐานมันต่ำครับมันก็จะดูแย่และมันจะอยู่กับคุณไปตลอดเลยถ้าคุณไม่ไปสักแก้หรือว่าถ้าคุณไม่ลบเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แย่แน่นอนและส่วนตัวผมเนี่ยเคยมีรอยสักแย่ๆไว้เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามันมันเป็นยังไงการที่มีรอยสักแย่ๆติดอยู่ที่ตัวแล้วคนอื่นมาเห็นเนี่ยมันเป็นยังไงซึ่งตอนนั้นผมยังเป็นวัยรุ่นเวลามีคนมาแซวผมผมบอกตรงๆเลยว่าผมรู้สึกไม่ค่อยดีผมรู้สึกแย่ด้วยซ้ำแต่พอโตมาเรื่อยๆเราก็เราก็เข้าใจชีวิตมากขึ้นเรารู้สึกว่าเออมันปกติแหละตอนนั้นรอยสักเรามันดูตลกจริงๆคนเข้ามาแซวมันก็เรื่องปกติแหละตอนนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรมากแล้วเพราะว่าก็ไปสักแก้มาหมดแล้วโอเคเมื่อกี้พูดกันถึงช่างแล้วก็ร้านสักใช่ไหมอันนี้ต้องเช็คให้แน่ใจจริงๆนะถ้าเป็นร้านสักเนี่ยเดี๋ยวนี้ร้านสักเนี่ยมีคุณภาพกันหมดแล้วส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะพูดถึงส่วนใหญ่ร้านสักส่วนใหญ่มีคุณภาพกันหมดหรือว่าถ้าเป็นช่างสักที่ไม่ได้เปิดร้านใหญ่โตอะไรจริงก็ดูให้แน่ใจว่าไว้ใจได้จริงๆใช่ไหมความสะอาดเนี่ยดีใช่ไหมฝีมือเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีใช่ไหมเพราะว่าฝีมือการสักเนี่ยสำคัญเหมือนกันก็ผมสำคัญเหมือนกันอย่างที่บอกไปเลยสำคัญมากๆส่วนตัวผมเนี่ยผมสักกับช่างไม่ได้เปิดร้านใหญ่โตอะไรเป็นเพื่อนของผมเองสักตั้งแต่แบบว่ามือยังไม่นิ่งขนาดนั้นจนตอนนี้แบบว่าฝีมือดีแล้วก็ผมฝีมือดีขึ้นแล้วครับผมแต่สำหรับผมเนี่ยคือไว้ใจได้ไงเป็นเพื่อนผมความสะอาดอะไรเนี่ยเราเช็คกันได้อยู่แล้วยังไงก็เช็คดีๆนะครับข้อนี้เนี่ยคำถามข้อที่ห้านะครับข้อนี้เนี่ยคุณควรถามตัวเองและคุยกับตัวเองแบบจริงๆจังๆเลยนะครับคุณรู้ใช่ไหมครับว่าข้อเสียของรอยสักคืออะไรข้อเสียของการมีรอยสักคืออะไรนี่แหละครับสิ่งนี้คือสิ่งที่คุณต้องถามตัวเองไม่ใช่คุณคิดแค่ในมุมที่ว่ามันเป็นศิลปะที่สวยมันเป็นมันเป็นศิลปะที่เท่ดีมันดูมันดูมีความเป็นสไตล์ของตัวเองดีไอ้เรื่องพวกนั้นเนี่ยมันเป็นข้อดีที่แน่นอนอยู่แล้วครับผมมันเป็นข้อดีแต่ว่าโลกเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ข้อดีอย่างเดียวผมมันมีข้อเสียด้วยและคุณรู้ใช่ไหมครับว่าข้อเสียของรอยสักคืออะไรบ้างบางงานคุณอาจจะทำไม่ได้อันนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าเป็นบางงานนะบางงานบางบริษัทและบางหน่วยงานคุณไม่สามารถทำงานในที่นั่นได้ถ้าคุณมีรอยสักอันนี้ก็แล้วแต่หน่วยงานแล้วก็แน่นอนเลยครับถ้าคุณมีรอยสักคนที่ชอบคุณก็จะมีและคนที่ไม่ชอบคุณมีเหมือนกันผมมีเหมือนกันคนที่ไม่ชอบคุณเพราะคุณมีรอยสักการที่คนเห็นคุณมีรอยสักแล้วเขาจะมองโดยรวมแล้วก็รีบตีภาพรวมไปเลยว่าคุณเนี่ยเป็นคนดูน่ากลัวคุณเป็นคนดู บุคลิกแบบ เข้าหายากอะไรแบบนี้ อันนี้มันก็แล้วแต่บุคลิกคนด้วยนะ บางคนมีรอยสักก็บุคลิกเข้าหาง่าย อันนี้พูดถึงรวมๆก็แล้วกันพูดถึงปัจจัยโดยรวม คือบุคลิกในการมีรอยสักเนี่ย มันก็จะทำให้ดูน่ากลัวในบางบริบท และหลายๆคนเขาก็ไม่ได้ชื่นชอบรอยสัก เพราะเขายังมีความคิดเก่าๆ มีความเชื่อเก่าๆ คือเราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงความเชื่อหรือความคิดในหัวของคนอื่นได้ สิ่งที่เราสามารถทำได้จริงๆก็คือ ถ้าเรามีรอยสักแล้วนะ เราถามตัวเองขนาดนี้แล้วเนี่ย เราถามตัวเองไปห้าข้อแบบนี้ แล้วถ้ามันแบบมันกาถูกทุกข้อ แล้วเราไปเริ่มสักมาแล้วจริงๆ เราก็ต้องยอมรับให้ได้ว่าสิ่งที่เราได้มาก็คือรอยสักที่เราภูมิใจ รอยสักที่เรารู้สึกว่ามันเท่ มันดูดี แต่เราก็ต้องยอมรับว่ายังมีอีกหลายๆคนที่มองว่ารอยสักของเราเนี่ยมันดูเลอะเทอะ มันดูสกปรก อันนี้เราก็ต้องยอมรับความคิดต่างให้ได้ เหมือนกรณีครอบครัวที่ผมเพิ่งบอกไปในข้อที่สองใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดข้อที่สองใช่ไหมเหมือนครอบครัวของผมเนี่ยเขาไม่ชื่นชอบรอยสักเลย ผมให้เกียรติเขานะ ผมให้เกียรติความชอบ และผมเข้าใจมากๆด้วย ผมเข้าใจมากๆว่าทำไมไม่ชอบ เข้าใจจริงๆนะ เข้าใจจริง แต่ผมกับเขาเนี่ยใช้ชีวิตกันคนละช่วงวัยมากๆ สิ่งที่เจอมาโลกที่ใช้ชีวิตเนี่ยมันคนละแบบกัน อันนี้ก็ต้องคุยกันให้เข้าใจ ถึงผมจะคุยไม่ค่อยเข้าใจก็เถอะ แต่ว่าก็พยายามคุยให้เข้าใจนะ พยายามคุยให้เข้าใจ และสำหรับคลิปนี้เนี่ยน่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ชื่นชอบกันฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับ ฝากกด subscribe ด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย